ไปอำเภอดีไหนตั้งแต่รวมเลย
ตั้งใหม่มายัง
จะ
เล็งๆได้มา
ดูเกี่ยวกันเลยนะ
เอาวันนี้วันเอาเท่า
รู้จุเกกุระคือรู้พุทธะ
น้องเขาอ่านหนังสือเต็มเปี้ยเลยท่านไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์
เพราะว่ามิถุนามันเปิด มัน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 สนามใหญ่มันเปิดเดือนพฤษภา
ซึ่งเอกสารที่จะมาดูใช้ตัวเอง ว่า
แต่ว่าเป็นความผิดของเรา บอกพี่ไปนะพี่พี่ลงพื้นที่นะคะพี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะดูรองเท้าฉัน
พี่ก็ข้ามตรงนี้ได้ ได้ไหมไปก่อนไหม
เธอต้องทำได้ทุกอย่าง
มาอยู่ที่จุดที่เรามาดูเมื่อก่อนอ่ะ
ที่ไปบอกผม มันติดกัน
ซึ่งตรงตรงไปทางนี้นะ
เออใช่
ไปทางนี้
ไม่ใช่ปิดที
ผิดผิดทิศแล้วนะผิดทิศละ
ครับ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่คนละทีละคนเอาเอาปีก่อนป้ายนี้ก่อน
ให้เขาชี้เลย
อ่าปีคือป้ายนี้นะ
และและและก็ที่ดินก็ก็ส่วนหนึ่งเพราะผมผมถือว่าตรงเนี้ยหนองน้ำเนี่ยสำคัญเพราะสามสิบปีเนี่ยผมว่าหนองน้ำนี่มันไม่เปลี่ยนแน่นอนถนนที่นี้ไม่เปลี่ยนแน่นอนถ้าที่อ่ะผมผมเข้าใจนะเพราะว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบผมเคยรับราชการอยู่กรมที่ดินเหมือนกันออกโฉนดให้จังหวัดพังงาเหมือนกันแต่ผมลาออกทีเนี้ยกฎหมายจริงผมไม่แม่นมากแล้วแต่ว่าผมว่าโดยหลักฐานมันอ่ะ มัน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 ได้อยู่ทีเนี้ยไอ้ทางสาธารณะเนี่ยมันมันก็แล้วแต่ว่าใครใครมาชี้แต่ว่าหลักฐาน
มันมันจะได้มันจะได้มีมีแผนที่ไป
มา
คุยกันมันมีแผนที่ไปเปรียบเทียบ
ขึ้นขั้นนักรบก็ได้ไม่กลัวที่เรา
คือเดี๋ยวผมก็จะให้ทางนี้ชี้คือเป็นทางแล้วทางนู้นจะชี้ว่าทางตรงไหนก็ชี้ผมจะได้ทำแผนที่ไปให้แล้วก็ไปคุยกันอีกทีนึง ถ้ามาคุยอย่างนี้มันไม่จบเนาะ
เพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเงี้ยมันมาเหมือนมาเถียงกันมันไม่ได้ข้อ
เพราะมันยังไม่ได้มีรูปแผนที่อะไร
ใช่ใช่
ให้ดูกันเลยว่า
ชี้ชี้เสร็จพี่พอดแผนที่แล้วก็ย้อนหลังเออแล้วก็มาดูความเป็นจริงมันอยู่ตรงไหนนะครับเออมันจะง่ายทีเนี้ยกลายเป็นว่าหลายๆคนมามาเถียงกันตรงเนี้ยกลายเป็นว่าสองคนแล้วทีนี้ตรงตรงไหนกันแน่สองที่นี้
นี่ผมชี้จุดนี้ไม่เปลี่ยน
จุดจุดนี้ก่อน
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเขาบอกที
เนี่ยเดินตามไปเลยเดินไปเลย
เออ
ไม่วันนี้มันมันมาหลายฝ่ายแล้วผมผมเชื่อว่าความยุติธรรมมันมีอยู่ก็ก็ขอขอขอความขอร้องตรงนี้ว่าเออให้มันจบ
ไม่จบก็เป็นความกันได้ดิ
ให้แผนที่ไปประกอบ ว่าทางที่ทางนี้นำชี้กับทางทางนี้นำชี้ไงแต่ถ้า
คือตนาย
ถ้าถ้าไม่ให้เข้าไปวัดเลยก็เราก็ทำแผนที่ให้ไม่ได้ ครับ
อ่าแล้วแล้วทีนี้เดี๋ยวผมถามว่าถ้าถ้าเรา
ผมโทรไปหาทนายทนายบอกที่กรรมสิทธิ์วัดไม่ได้แต่สร้างสาธารณะเขาวัดได้
คือตอนนี้ยังยังคือ
เข้าใจผมเข้าใจ
ยังชี้จุดกันไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนแน่คือยังฟันธงกันไม่ได้ไง
เอ่อ ทีทีนี้
ก็คือในส่วนของผมถ้าจะทำคำสั่งมาใหม่ก็ได้ ว่า
เดี๋ยวยังไงครับ
ศาลสั่งมาเลยว่าให้มาวัด แปลงนี้
เออ
ให้ให้ศาลสั่งมาเลย
ได้
ทางนี้เขาถ้าถ้าถ้าศาลสั่งมาเขาก็ยอมให้เข้า
เออ
แต่ถ้าอันเนี้ยคือเหมือนก็เขาบอกว่าเราไปบุกรุกของเขาก็แล้วแต่ทางนี้เขาว่า
ให้ทางนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปดำเนินเรื่องต่ออีกทีเพื่อขอความกรุณาฝั่งนี้นะขอตรวจสอบได้ไหม มันก็ไม่มีผลหรอก
มันมันก็ไม่
ไม่มีผล
ไม่มีถึง
เราก็ได้รู้ว่าเขาชี้ตรงนี้เราทาง
คือถึงมาอีกรอบนึง ถ้าสมมติมาจริงๆอีกรอบนึงเขาก็ต้องมาชี้ที่เดิม
ตรงนี้ผมชี้ตรงนี้
แต่ว่าอ่าแต่ว่าของเรา
ห้าสิบปีแล้วผมอยู่
เราเราก็จะได้ได้คำสั่งคือ
ตอนนี้อายุ
ได้คำสั่งศาลมาว่า
อืม
เราสามารถเข้า
ขอขอใช้ประโยชน์ในการเข้า
ว่า ขอขอตรวจสอบในที่ของทางนี้คือถ้าศาลสั่งมาเขาก็ ไม่น่าจะมีปัญหา
ถ้าศาลสั่งได้ทนายบอกว่าต้องทำขอคำสั่งศาล
ถ้า ใช่ มันจะต้องเป็นงั้นในการเข้าที่เขา
มันจะให้เราพูดของเรา มันเพียงความไว้
ไม่ไม่เป็นไรเราเอาตรงเนี้ยไม่เป็นไรครับเราเราเอาตรงเนี้ย
เพราะกระบวนการมันไม่จบวันนี้มันถ้ามันถ้ามันวัดทางนู้นไม่ได้มันก็ไม่จบ
มันเหมือนกับว่า
ถึงวัดวัดทางนี้วัดก็วัดได้ฝ่ายเดียว
ไม่ไม่เป็นไรครับ ผมก็ได้ดำเนินการต่อได้ คือคือเรามาถ้ามันรู้รู้ลายแล้วเนี่ยก็คือดำเนินการทีละขั้นตอนได้จะได้ถูกต้องตามกระบวนการครับเออแล้วก็คนที่มาทำงานก็ไม่หนักใจกำนันในพื้นที่ก็ไม่หนักใจถ้าท่านมาอีกรอบก็ไม่หนักใจจะได้ไม่มาเถียงกันหน้างาน อันนี้เข้าใจแล้วก็ยอมรับครับก็ขอบคุณท่านมากที่ที่ที่มาวันนี้นะครับ ผมก็ได้รู้ว่าเออกระบวนการต่อไปผมจะดำเนินการได้อย่างไร